ลาล่าอาร์สยาม ตอบกลับดราม่ามีลูก เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ต้องขอแสดงความยินดีเมื่อนักร้องดังอย่างลาล่าอาร์สยาม นั้นก็ได้ประกาศต้อนรับลูกชายคนใหม่ สมาชิกใหม่ของตระกูล โดยลาล่าอาร์สยาม ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ยี่สิบสี่ ศูนย์เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันเกิดของลูกชายแม่ลาล่า และแม่ผู้ให้กำเนิดลาล่า เป็นวันที่ดี ที่วิเศษที่สุด ยายและหลานเกิดวันเดียวกัน ของขวัญสุดล้ำค่าของฉัน และในเวลาต่อมา ลาล่าอาร์สยาม ได้ทุ่มรับขวัญลูกชาย หมดหน้าตัก หลังลืมตาดูโลก บอกเลยว่าแก้วแหวนเงินทอง จัดเต็ม โดยเธอนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอ และระบุข้อความว่า ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สุขสันต์วันเกิด แม่บังเกิดเกล้า และลูกชายแม่ลาล่า เป็นของขวัญสุดล้ำค่าที่สุดในดวงใจของลาล่าทั้งสองคน หนูเกิดก่อนกำหนด สาม อาทิตย์ หนูเลือกเกิดวันเดียวกับคุณยาย เป็นของขวัญให้กับคุณยาย ต้องบอกว่าร้อนระอุโลกโซเชียล เมื่อลาล่าอาร์สยามของขึ้น เจอดราม่าหลังประกาศมีลูกชาย มีชาวเน็ตบางส่วนคอมเมนต์ไม่เคยเห็นท้อง ก่อนลาล่าอาร์สยามสวนกลับมีจุก โดยเธอนั้นได้ระบุข้อความไล่ยาวว่า คือบุคคลพวกนี้เป็นอะไรมากไหม คนอื่นเขามาแสดงความยินดีกับการที่ลาล่าได้เป็นแม่คน มีอีกหนึ่งชีวิตที่กำลังจะเกิด คุณใช้คำว่าบีบน้ำตา ไม่ใช่ลูกนาง นางคงอยากมีลูก ถามจริง เคยมีแม่ไหม เคยมีลูกไหม เคยรับผิดชอบชีวิตคนในครอบครัวเหมือนชีวิตบ้างไหม ความตื้นตันใจของความเป็นแม่ ถ้าไม่เคยอย่ามาแสดงความคิดเห็น ภาวะความเป็นแม่บางที มันมีเหตุผลที่ทำให้เขาท้องเองไม่ได้ และที่ฉันยืนอยู่หน้าห้อง ไม่ได้ยืนรอถ่ายคลิปเลย ความตั้งใจคือ ต้องเข้าห้องคลอด ไปถ่ายคลิปลูกชายด้วยซ้ำ แต่เด็กเกิดก่อนกำหนด สาม อาทิตย์ ขับรถจากกรุงเทพไปชัยภูมิคนเดียว พวกคุณคิดว่า สิบ นาทีถึงหรอ สี่ร้อย กิโล หยุดดราม่า พวกที่เกิดมาไม่มีคนรัก ฟังให้ดี ในห้องคลอดนะ น้องสาวแท้ๆของฉัน ฉันเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่ยังแบเบาะ นั่นก็คือลูกของฉัน ต่อให้เป็นลูกใคร แค่กล่าวคำว่า ยินดีด้วยค่ะ คุณจะใจขาดหรือไง